ได้แล้วเตะ
อ่ะ
เอาเลย
ครับ ตอนนี้ครับ บ่อ
มันเขาฟังมาวะ
หนองแฝกครับ บ่อว่าหนองแฝกครับ มื้อนี้มาเทสปลาครับ มาเทสปลาครับ มาเทสปลาให้นายตู้คนเมืองแพครับ สิเปิด 32,000 หัว ในวันที่ 21 กันยานี่ครับ ครับ ครับ วันที่ 21 กันยานี่ครับ นี่นะครับ ปลาก็อัดแล้วครับ นี่อัดเข้ามาแล้วครับ จากทีมงานใดน้อนี่ครับ
บ้านหนองไร่ไก่ครับ
ครับ จากทีมงานหนองไร่ไก่ครับ มื้อนี้เพิ่นก็มีโอกาสมาอัด เอ้ย มาเทสปลาครับ มาเทสปลานำครับ ครับ ครับ มื้อนี้มันก็ลมครับ สภาพอากาศก็บ่ค่อยอำนวยครับ เทิงปลาก็สิไข่นำแน่ครับ รู้สึกว่าสิกินเบ็ดยากแน่จักหน่อยครับ ช่วงฮอดเดือนกันยานี่ก็สิรับรองว่ากินแน่นอนครับ ครับ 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 โอ้ นั่นครับ คาดว่าสิใหญ่ครับ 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 ครับ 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 เอา ค่อยๆ ครับ ค่อยๆ ให้เห็นตัวครับ ให้เห็นตัวครับ ให้เห็นตัว ให้พี่น้องนักกีฬาตกปลาผู้เพิ่นจองคันเบ็ดมาครับ ให้ได้เกิดความมั่นใจครับ สำหรับหนองบึงครับ หนองบึงบ่อปลาบึกใหญ่ครับ มื้อวันที่ 21 ผู้ใดโชคดีอาจสิได้อัดปลาบึกใหญ่นำครับ รางวัลก็งามครับ รางวัลก็งาม รางวัลรวมกันแล้วสิบ่ 200,000 กว่าเด้อครับ เบ็ดก็คันละ 1,000 ครับ พี่น้อง เหลือบ่หลายแล้วนะครับ เหลือแค่เท่าใด 65 คันครับ อ๋อ เห็นตัวแล้วครับ เห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้วครับ เห็นตัวแล้ว ปลาที่เทสได้เฮาสิปล่อยคืนบ่อนะครับ เฮาสิปล่อยคืนบ่อ เฮาบ่ให้นักกีฬาตกปลาเอากลับบ้านครับ เอาตักขึ้นมาแล้วก็เอามาอุ้มโชว์แล้วก็ปล่อยคืนบ่อให้เห็นเลยครับ ปล่อยคืนบ่อให้เห็นเลยครับ อัดขึ้นมาครับ อ๋อ อัดขึ้นมาให้เห็นตัว ให้พี่น้องนักกีฬาตกปลาเฮาได้เห็นครับ ให้ได้เห็นครับ ครับ ว่ามันมีตัวใหญ่ตัวอย่างน้อยๆ ก็สิได้เข้าปลา 3.5 หรือปลาน้ำหนัก ปลาน้ำหนักสูงสุดก็ได้ครับ เพราะว่าผมครับ เป่าอ้วนกับนาตุเอามาปล่อยลงบ่หน่อยครับ เอามาปล่อยลงบ่หน่อยครับ เอา ยกอุ้มโชว์กันนะครับ อุ้มโชว์ให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันนะครับ เอา อุ้มไล่ขวางครับ ไล่ขวางกันน่ะ ไล่ขวางว่า ปลาตัวใหญ่ส่ำใดครับ ให้เพิ่นเห็นครับ เอาปลดเลยครับ เอา นี่ครับ นี่แหละครับ โฉมหน้าผู้อัดปลา เอาปล่อยลงเลยครับ ปล่อยลงครับ เฮาบ่ให้ปลาช้ำครับ บ่ให้ปลาช้ำ ปล่อยคืนเลยครับ นี่ครับ ปล่อยคืนเลยครับ ไปลาไปนั่นน่ะ ฮอดมื้อแข่งอีหลีมากินของพ่อใหญ่อ้วนเด้อ <laughs> โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับเทสครั้งนี้ครับ